ตรุษจีนปีนี้ไหว้เจ้ายังไงให้เฮงตั้งแต่เช้าจรดเย็น สวัสดีครับทุกท่านนะฮะใกล้ตรุษจีนแล้วนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก่อนนะฮะอวยพรกันก่อนเลยนะฮะก่อนเข้ารายละเอียดของไหว้ยังไงให้เฮงเฮงฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ 2564 นั่นเองฮะก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็ได้เฮงเฮงนะฮะใครกดเฮงเฮงรวยรวยแน่นอนครับกับช่อง TOUKENSOGOOD นั่นเองนะฮะขอบคุณมากครับเราไปตามรายละเอียดข่าวกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ น่าจะเป็นวันจ่ายใช่ไหมฮะเห็นเพื่อนๆผมลงจริงๆผมเองก็อยากไปซื้อนะแต่ผมเองไม่เคยไหว้เลยพ่อผมคนจีนแต่แม่ผมเป็นคนเหนือนะฮะวันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่ส่วนพ่อก็ใกล้ๆนะฮะเป็นคนจีนก็เลยไม่เคยไหว้แต่ตอนวัยรุ่นตอนเด็กๆอยู่พระโขนงเราจะอยู่รวมกันหมดก็จะได้ไหว้ประจำนะฮะ มาครับเปิดคู่มือขั้นตอนการไหว้เจ้านะครับตรุษจีน 2564 ทั้งช่วงเวลาการไหว้และการไหว้สำคัญที่ถูกหลักการไหว้พร้อมเคล็ดลับการไหว้เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับให้ถูกช่วงเวลาเพื่อเสริมความเฮงร่ำรวยเงินทองนั่นเองครับเทศกาลสำคัญนะฮะของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและคนจีนทั่วโลกนั่นก็คือวันอะไรฮะวันตรุษจีนนั่นเองหรือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนในปีนี้วันตรุษจีนตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะประกอบไปด้วย 3 วันสำคัญนะฮะก็คือวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยววงเล็บนะฮะก็คล้ายๆกับวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองฮะ โดยเฉพาะวันไหว้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและคนจีนทั่วโลกนะครับก็ให้ความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวเพราะด้วยวิถีชีวิตที่ทำอาชีพค้าขายเป็นหลักของชาวจีนจึงมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพและการขอพรเรื่องโชคลาภโดยในวันตรุษจีนของแต่ละปีชาวจีนจะมีการตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองก็คือไฉ่ซิงเอี้ยะกันทุกปีนะฮะตามความเชื่อที่ว่าองค์เทพไฉ่ซิงเอี้ยะจะดลบันดาลให้ทำมาค้าขึ้นทำธุรกิจได้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองมั่นคงเงินทองไหลมาเทมาเป็นต้นนอกจากการไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี้ยะแล้วนะฮะยังมีธรรมเนียมการไหว้สิ่งอื่นๆในวันตรุษจีนอีกด้วยนะฮะขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวว่าสะดวกไหว้แบบไหนไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะฮะเอาที่เราสะดวกดีกว่านะฮะและยิ่งเป็นช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะฮะ รายจ่ายรายรับน้อยรายจ่ายเยอะก็เอาที่สะดวกแต่ขอให้ไหว้จะได้โชคดีเฮงๆนะครับแต่ถ้าใครอยากไหว้ให้ครบสูตรนะฮะตั้งแต่เช้ายันดึกเลยเรามีคำแนะนำสำหรับการไหว้เจ้าตรุษจีน 2564 มาฝากกันครับ โดยหากต้องการไหว้แบบชุดใหญ่เลยนะฮะเพื่อเสริมความเฮงและความเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีนนั้นควรตั้งโต๊ะไหว้ทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะฮะได้แก่สำหรับผู้ที่สนใจนะฮะมาฟังรายละเอียดหรือว่าจะฟังเป็นความรู้ได้นะฮะเมื่อเราพร้อมลองไหว้ดูครับ 1. ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะช่วงเช้ามืดเลย เริ่มตั้งแต่ด้วยการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเล่าอี้ในช่วงเช้าเวลาประมาณ 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเป็นการไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาผู้คุ้มครองบ้านเรือนที่มาปกปักดูแลให้เจ้าบ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขหลังการไหว้นะฮะรอสักครู่จากนั้นให้เผากระดาษเงินกระดาษทองตามประเพณีแต่เนื่องจากช่วงนี้นะฮะสถานการณ์แบบนี้การรณรงค์นะฮะไม่ให้เผากระดาษและงดเผาขยะเพื่อป้องกันฝุ่นพิษนั่นเองฮะ PM 2.5 จึงควรงดเผาและเผาแบบน้อยๆพอเป็นพิธีก็พอนะฮะสำหรับของไหว้แล้วนะฮะ ก็คือมีเนื้อสัตว์ต้มสุกนะฮะ หรือวงเล็บนะซาแซ3อย่างด้วยกันหรือ5อย่างแล้วแต่กำลังนะฮะโง่แซเช่นไก่เป็ดหมูเป็นต้นนะฮะ ถ้ามีผลไม้มงคลอีก 5-7 อย่างเหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทองใช้ธูปในการไหว้5ดอกด้วยกันนะฮะส่วนช่วงบ่ายนะฮะ ก็คือไหว้บรรพบุรุษนั่นเอง ในการไหว้บรรพบุรุษไปแปะบ้อนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นการไหว้เพื่อระลึกถึงญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้วเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีตามคติความเชื่อของชาวจีนการไหว้ครั้งนี้จะไหว้ไม่เกินเที่ยงเวลาประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 เช่นกันครับคือวันเดียวกันแหละฮะหลังจากไหว้แล้วรอจนธูปหมดนะครับจากนั้นทุกคนในบ้านหรือในครอบครัวก็จะนำของไหว้มารับประทานร่วมกันและนำไปแจกจ่ายแบ่งปันเพื่อนฝูงนะฮะก็คือเพื่อนบ้านนั่นเองนะฮะ เป็นการดีเลยทีเดียวนะส่วนของไหว้ก็จะมีเนื้อสัตว์ต้มสุก 3-5 อย่างนะครับก็จะมีซาแซหรือโง่แซนั่นเองนะฮะเหมือนกันไหว้เจ้าช่วงเช้าเช่นกันครับและให้เพิ่มอาหารอื่นๆที่บรรพบุรุษชอบหรืออาหารที่มีความมงคลเช่นอาหารจานเส้นอาหารจานปลาอาหารที่มีปลาหมึกแห้ง และเมนูซุปใสหรือแกงจืดเป็นต้นนะฮะส่วนขนมมงคลเช่นจับอับขนมถ้วยฟูขนมเข่งขนมเทียนซาลาเปาผลไม้มงคลและกระดาษเงินกระดาษทองใช้ธูปในการไหว้3ดอกนะครับส่วนข้อควรระวังนะฮะคนจีนนะฮะไม่ให้นำเต้าหู้ขาวมาไหว้วันตรุษจีน เนื่องจากสีขาวสำหรับคนจีนแล้วเป็นสีแห่งความโศกเศร้า และของไหว้ไม่ควรเป็นอาหารที่มีรสเผ็ดรสขม และผลไม้ที่มีหนาม เพราะจะทำให้ชีวิตไม่อะไรนะ จะมีอุปสรรคขวากหนามไม่ราบรื่น ส่วนช่วงบ่ายนะครับไหว้ทำทานสัมภเวสี การไหว้ทำทานแก่ผีไม่มีญาติหรือสัมภเวสีนะฮะจะไหว้ตอนบ่ายเวลาประมาณ 2 โมงถึง 4 โมงของวันที่ 11 กุมภาพันธ์เช่นกันครับ พอไหว้เสร็จแล้วนะฮะรอสักครู่อีกเช่นเคย จากนั้น ให้จุดประทัดเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปให้หมด และเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับวันตรุษจีนนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อประทัด ผมไม่ได้จุดมานานแล้ว ผมต้องจุดซะหน่อยนะฮะ ส่วนของไหว้นะฮะ อาหารต่างๆที่เหลือจากการไหว้รอบเช้าและรอบสาย ข้าวสวย ขนมต่างๆ เช่น ขนมเข่งขนมเทียน เผือกเชื่อมน้ำตาล และกระดาษเงินกระดาษทอง ใช้ธูปในการไหว้เพียงหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะฮะ ช่วงบ่ายนี้ธูปหนึ่งดอกเท่านั้นเองนะ เพราะเป็นการไหว้ ผีไม่มีญาติหรือสัมภเวสีนั่นเองนะฮะ ไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ช่วงดึก ไหว้ไสสินเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากไหว้เสริมดวงและเพิ่มโชคลาภต้อนรับความเฮงในวันตรุษจีนปีหนูทองปีนี้ ก็แนะนำให้ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นการไหว้ครั้งที่ 4 เพิ่มเข้ามานะครับ โดยฤกษ์ในการไหว้คือช่วงกลางดึกของคืนวันสิ้นปีก่อนจะย่างเข้าวันตรุษจีนระหว่างเวลา 5 ทุ่มถึงตีหนึ่งวงเล็บนะก็คือวันที่ 11 นั่นเองนะฮะคาบเกี่ยวไปยังวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีความเชื่อว่าการไหว้เทพเจ้าสินเอี้ยจะทำให้เกิดโชคลาภและร่ำรวยตลอดปี ส่วนของไหว้รูปภาพหรือรูปปั้นองค์ของไฉ่ซินเอี้ยนะฮะแจกันดอกไม้สด1คู่ เทียนแดง1คู่ กระถางธูปและธูปสำหรับไหว้ น้ำชา5ถ้วย ขนมอีหรือสาคูแดง5ถ้วย หรือข้าวสวย5ถ้วย ขนมจับอับน้ำชา5ถ้วยเล็ก ผลไม้มงคล5อย่างเช่น ส้ม แอปเปิลแดง องุ่นแดง กล้วยหอมทอง สับปะรด เป็นต้นนะครับ เฉไฉ เจไฉนะฮะ โทษทีครับ เจไฉ5อย่าง เช่น ดอกไม้จีน ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้น เห็ดหอม เห็ดหูหนู และกระดาษเงินกระดาษทองนั่นเองฮะ ส่วนวิธีไหว้ก็จุดธูป3ดอก 5 ดอก 9 ดอก หรือ 11 ดอกก็ได้นะแล้วแต่เลยนะฮะครับ แล้วกล่าวคำสวดบนไหว้สักการะดังนี้ ก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบ จากนั้นสวดบทสักการะว่าโอมซัมพาลา จาเลนไนเยโซลานะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสวดประมาณ3จบ5จบหรือ9จบหรือ12จบก็ได้อีกเช่นกันครับจากนั้นให้กล่าวชื่อและนามสกุลของตัวเองและเรื่องที่จะขอพร จากนั้นนำกระดาษเงินกระดาษทองนะครับไปเผา แล้วให้ผู้ใหญ่ในบ้านถือรูปภาพหรือรูปปั้นใส่สินเอี้ยะพร้อมกระถางธูปเข้าบ้านเป็นการเชิญเทพเข้าบ้าน และของไหว้ก็ห้ามทิ้งนะครับเพราะถือเป็นของมงคลให้นำไปแบ่งปันรับประทานในครอบครัวนั่นเองครับทิศในการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะของปีนี้นะฮะ 2564 หรือปีฉลูให้ตั้งโต๊ะไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะย้ำนะครับหันหน้าเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะไปทางทิศตะวันออกเพราะเชื่อว่าปีนี้เทพจะเสด็จมาในทิศตะวันออกนั่นเอง การกราบไหว้ขอพรจากเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะจะทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนอกจากนี้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะยังช่วยดลบันดาลให้ผู้ที่บูชาให้มีลาภลอยเข้ามาในชีวิตตลอดจนเสริมดวงในด้านความโชคดีต่างๆอีกด้วยนะครับ นั่นก็เป็นวันตรุษจีนปีนี้นะฮะวิธีการไหว้ตั้งแต่เช้ายันดึกไหว้ยังไงให้เฮงนะครับก็แล้วแต่ใครจะสะดวกยังไงจะไม่ต้องไหว้แบบเช้าเย็นๆก็นะฮะสะดวกตอนไหนก็สามารถไหว้ได้ฮะเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีนวันเข้าปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองนะฮะ แต่เรื่องประทัดเนี่ยผมต้องไปซื้อจุดแน่นะฮะ ต้องจุดละผมไม่ได้จุดมาหลายปีละซึ่งก็ไม่เคยเลยเอาง่ายๆนะนี่แหละครับใครที่อยากจะไหว้พรุ่งนี้แล้วฮะวันนี้วันจ่ายออกไปซื้อของนะฮะเตรียมไหว้พรุ่งนี้กันฮะก็ได้เฮงๆโควิดก็ได้ผ่านพ้นไปสักทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะทิ้งท้ายนี้ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะฮะท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อีกทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับในวันตรุษจีนปีนี้และตลอดไปครับขอขอบคุณจากช่องTOUKENSOGOODและผมมารุตนันทพิสารนนท์ สวัสดีครับ